สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกัน
วันนี้เราจะไปเที่ยวไปเที่ยวตลาด
ไปเที่ยวตลาด
ปุ้มไม่ไกลเลย
อ๋อ
ไปเที่ยว
ไปดูไปดูปลาอะไรกันครับ
ปลาโลมาปลาโลมาอันใหญ่ๆ เอาน้องอาเกนองุ่นแล้ว
อันนี้น้องอะไร น้องอะไรนะ
น้องน้องปุนน้องเกน้องนนอยากมีสกปรก
น้องปูนปูนเออน้องอาเกนน้อง อันพี่อาเกนอยากคุยด้วย ไปไหนกันอาเกน
เกด้วย
อาเกนไปไหน
เป็นปลา
ไปดูปลา ดูปลาอะไรครับ
ไปดูปลาปลาโลปลาลา
ปลาโลปลาลา
ปลาลาปลาลง
อ่ะไปกันเลย
Let's go ไม่อีก
มา
นี่มากี่โมงอ่ะกี่นาทีนาฬิกามันเร็วกว่าเนี่ย
อ่า
ห้าสอง
สามสองหนึ่ง
ทีเดียว
ตัดตัด
สามสองหนึ่งห้าห้าสี่สามสอง
นู่นน่ะมันเลยที่พักเราไป
ลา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 ค่ะ เราเด็กคนโชว์กันครับวิเคราะห์ โอ้โห ขอเสียง เชิญด้านในเลยค่ะ ยินดีต้อนรับกัน เห็นไหมน่ะ อ่าข้างบนริมทะเลยังว่างอยู่นะคะ ชั้นบนสุดยังว่างอยู่ค่ะ ที่ number one คุณซอน ลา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  ชาดาดีดาตอนเย็นเสร็จแล้วขอนอนหน่อยครับ One two three Shark doo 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 doggy shark doo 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 baby shark doo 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 doggy shark เอ้า mommy shark ตัวตาตุยตัวดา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  อ้าว ขอขอมือนะขอมือ
เนี่ยเจ๊เพื่อน คุณลูกแบ่งน้ำแข็งให้น้องหน่อย พี่ซ้อนหลัง ไปไหนต่อคะ
ใครวะ
ฮะ
ใคร
น้องพอใจ
น้องพอใจนี่เลย
อ้าวของพอใจอ่ะ
โอ้โหดูมันกาไม่ไม่ชอบ
ก็ให้มันดูดขวดนมไงพอใจ
ไม่เอา ไม่ชอบ
เอาจับสิ เห็นไหมนก
ฉันจะให้ตัวใหญ่ๆ
พี่เกณฑ์นะให้ดี ตัวใหญ่ไม่ยอมแบ่งคนอื่นเลย อะไรนะลูก ปลา น้ำหยดใส่นี่นี่นี่พี่เกณฑ์พี่เกณฑ์นี่นี่ ให้ลุงเขาเร็ว พี่เกณฑ์กลับมานี่ เฮ้ยระวังโดนน้อง
เล็กน่ารักอ่ะ กด เฮ้ยให้อาหารกวางกันเลยแม่
ไม่ อะไรพี่เกณฑ์ ตัวอะไรครับ หมาที่ไหนล่ะกวาง
อืม
กวาง
กัน
กวาง ไหนมันมาหาหนูนะเห็นปะ กลัวไหม ไม่กลัวหรอกกวางมันไม่กัดลูก บ๊ายบายมันก่อน
บายบาย
ไปแล้วนะ
นี่ดูนี่
อ่ะไปดูไปดูไปดู อุ้ยลูก
เลยเจ๊
พี่เกณฑ์เอาไปให้เลย ฮะเก่ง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  หนูให้มันเหรอลูก เอาจะโยนให้มันทำไมคุณเอาให้เลย คุณเก่งกว่า
มามีชอบจุ๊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  มามีชอบจุ๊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 มามีชอบจุ๊จุ๊จุ๊ มามีชอบ แม่เอา
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนค่ะไปเปลี่ยนชุดก่อนป้าปุนปูนไปกินข้าวก่อนใครไม่กินข้าวไม่ให้เล่นน้ำ
กิน ทำยังไง
ก็มาเก่าออกเอาไว้ข้างทาง
น้ำหนัก
เอาเอาคุณตักเอง ปฏิโท คำเบ้อเลอเลยเดี๋ยวพ่อพาไปเล่นน้ำนะพ่อเนาะ ไปเล่นน้ำลึกๆเลยเนาะโอเคไหม
แม่
เกณฑ์ครับ
อิ่ม
ติมเหรอเลือก ว้าวว้าว ว้าย ชอบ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 น้ำทะเล ชอบน้ำทะเล พี่เกณฑ์มาแล้ว มาเร็วมาเร็ว ว้าว
โวยวายอีกแล้ว ไป เออไป ไหนแล้ว
เล็กเล็กอะ มันเล็กเล็ก
ไม่ฟังว่าเอากระป๋องมาไม่ใช่เหรอวะ
ของอะไรอ่ะ น่าน่าน่าไหนอ่ะ มันสะบัดมือน้องสะบัดมือน้องเบาเบาเบา
พี่เกณฑ์ไปเอานู้นป่ะพี่เกณฑ์เอานู้นเร็ว
ไม่
โน่นไงของหนูนี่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 เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
นี่มาเอานี่พี่พ่อนี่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 อันนี้
ไม่ ไม่ จะได้
คนด้วย เออ
ไม่ได้นี่มาอีกคนนึงแล้ว
เอาเอาไหนอ่ะเอา
เอาให้หมด
จะให้หมดได้ยังไงของน้องแบ่งน้องด้วย
เอาให้
ไม่เอานี่ใส่ไม่ดี
อ้าวแว่นหล่นแล้ว
ไม่พอเอา
เย้โอ้เย้โอ้
อะไรนักหนาเนี่ยเอานั้นมาแม่จะขุดดินให้เอาเร็ว
ถ้าเดี๋ยว
พี่เงินเต็มที่เลย
ไปเอาแม่พิมพ์มาดีกว่า นี่ไอ้จะลอน
แม่
โอ้โห คุณนางงน เต็มที่เลยจ้า อะไรอ่ะลูกทรายเหรอคะ เลอะหมดเลอะหมดอาเกนบอกเลอะหมดเลอะหมด หมุนไปล้างตัวปะ
โอ้เห็นไหม นี่สามงาน
องุ่นสนุกกว่าเพื่อนเลยองุ่นน่ะ
พอยัง
เต็มที่เลยลูก
ทุกคนแม่เจอหัวมันด้วย นั่นไงนั่นไง นั่นแหละนี่นั่นไงข้างหน้าน่ะ
สภาพแต่ละคนไม่ไหวจริงๆอาเกน
ภาพแต่ละคน อยากกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านยัง กลับบ้านน่ะกลับบ้านน่ะ
หมดยังลูกมันหมดแล้วหรือเปล่า
ฮะ ชี้ทำไมหน้าดำแบบนี้อ่ะ
ไม่ดำได้ไงอ่ะ
เรียบร้อยเลยจ้าทุกคนเลยจ้า
สามารถหาย